อันนี้พญาควายว่าจังไดเนี่ยพ่อสอน
แม่นครับ เพิ่นนี่ชื่อพญาผู้เล่ครับ
ภูแลพญาภูแล
ได้เพิ่นกับปากคาบแก้วหนาด่าง้หางดอก
โอ ปากขาบแก้วหน้าด่างหางดอกเล็บแก้วสองเล็บ
เล็บหลัง เล็บแก้วครับสองเล็บ ครับผม เป็นตัวผู้ครับ
เป็นตัวผู้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่10กันยายน2567พี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศคึกคักแฮงพี่น้องคนซื้อคนขายหลายหลายพี่น้องก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเนาะมาพ้อมาพบควายงามของห้อยสอนพ่อสอนควายแปลกพี่น้องได้มามื้อนี้มาเปิดคลิปกับห้อยสอนสวัสดีครับผมพ่อสอนควายงามควายแปลก
ครับสวัสดีครับ ครับผม
ได้มา แม่นแม่ลูกกันอยู่บ่
บ่แม่นครับตัวนี้ซื้อมาแล้วเอาไว้นำกันครับเพิ่นเลยติดกันเลยค้รับ
บ่แม่นมาคนละอย่าง โอ ติดกันเลย อันนี้พญาควายว่าจังไดเนี่ยพ่อสอน
แม่นครับ เพิ่นนี่ชื่อพญาผู้เล่ครับ
ภูแลพญาภูแล
ได้เพิ่นกับปากคาบแก้วหนาด่าง้หางดอก
โอ ปากขาบแก้วหน้าด่างหางดอกเล็บแก้วสองเล็บ
เล็บหลัง เล็บแก้วครับสองเล็บ ครับผม เป็นตัวผู้ครับ
เป็นตัวผู้พญาควาย
เอาไว้เป็นกล้วยมงคลครับ
โอ้ยหมูควายมงคลพี่น้องเบิ่งหางเพิ่นพี่น้องปากคาบแก้ว
ใช่
หน้าดอกหางดอกหน้าด่างหางดอก
หน้าด่างหางดอกครับ
โอ้ย
ปากกระคาบแก้ว
ปากคาบแก้วขาด่าง
แล้วก็เล็บหลังกับเล็บแก้วครับผม
โอ้เล็บหลังเล็บแก้วทั้งสองตัวพี่น้องโอ้ยพี่น้องควายแปลกของพ่อสอนตัวนี้พี่น้อง
ครับผม ครับ
เปิดเท่าไหร่
ตัวนี้เปิดแยกไว้ 12,500 ส่งฟรี100 กิโลครับผม
ไปพี่น้อง
กันรับหน้าข้อเอา 9,900
12,500 โอ้ถ้ารับหน้าข้อ 9,900 บ่ถึงหมื่นพี่น้องถ้ารับหน้าข้อพ่อสอน
แม่นครับเอาไว้
มุกดาหาร
เลี้ยงไว้เป็น
เป็นมงคล
แม่นครับเป็นสะสมไว้ครับมันหายากเติบหนึงอยู่
เป็นควายมงคลเนี่ยพี่น้องโอ้ หายากควายหายาก
แต่ช่วงนี้ราคามันลงผมก็ไปตามสถานการณ์มันครับ
ไปตามสถานการณ์
ครับผม
เบิดตลาดมีตัวเดียวเด้พี่น้องไปหาอีกว่าใดได้นี่เบิดตลาดมีตัวเดียวเนาะ
แม่นครับ หาครบ ตัวนี้ซัดเบิดครับครบเบิดตัว
เดี๋ยวผมเบิ่งอีกกันนะผมเบิ่งทางนี้อ้าวมาเบิ่งทางพี่น้อง
ครับผม ผู้แรก
พี่น้องมาเบิ่งผู้แล
ครับผม
เจ้าผู้แลพญาผู้แลพี่น้องอุ้ยเบิ่งพี่น้องควายแปลกพอสอน หาบ่มีอีกแล้วในตลาดนี้เบิ่งขาเพิ่นพี่น้องขาด่างขา แก้วทั้งสองขาแก้วเล็บแก้วทั้งสอง
แม่นครับกันล่างออกเป็นเล็บแก้วทั้งสองครับ
โอ้เป็นเล็บแก้วทั้งสองเลยพี่น้อง หน้าเพิ่นพี่น้อง ปากเพิ่นพี่น้องปากคาบแก้วหน้าเพิ่น12เพิ่นเปิดไว้ ส่ง100กิโล
ครับผม
ส่งฟรี100กิโลแต่ถ้าไปเอารับหน้าข้อเก้าเนาะ
9,900
9,900พี่น้องบ่พอหมื่นเพิ่นว่าพี่น้องมาเบิ่งแม่แค่บาทนี่
ครับผม แม่นี่สูง115ผมตรวจท้องให้แล้ว8 เดือนครับผม8เดือน้
โอ้ โอ 8 เดือนแล้ว
พร้อมคลอดอีก2เดือนคลอดครับ
115 โอ้ใส่พอแค่ไว้อยู่บ่
ตัวนี้108 เส้นครับพอมันที่ผมขายอยู่ใส่วะ
โอ้ 108เส้น โอ้นี่เพิ่นตรวจแล้วเรียบร้อยเพิ่นพี่น้องเพิ่นมีคลิปตรวจเรียบร้อยประกันท้อง
ขายอยู่ 101 มื้อนั่นครับ ครับผม
โอ้ยสายแคระพี่น้องควายสายแคระ
ความสูงอยู่ที่114 115ครับ
114 115 พ่อกับแคระน้ำพี่น้องโอ
ครับผม ตาแต้มแก้ม้จ้ำข้ออ่องครับเล็บดีตัวนี้ครับ
สุดยอดเลยพี่น้องอันสายแคระ
ประกันท้องให้ร้อยครับ
โอ้ประกันทองให้พร้อมเรียบร้อย
ครับผม
เปิดเท่าไหร่พ่อสอน
ตัวนี้19,500พ่อครับ
โอ้พี่น้องราคาควาย
ตามสถานการณ์แล้วตอนนี้
ตามสถานการณ์
ครับผม
19,500 พอเพิ่นว่าอุ้ยราคาช่วงนี้พ่อซื้อพี่น้อง
หน้าคอกอะ ราคาก็ต่อรองกันได้อีกคือเก่าครับราคานี่ส่งให้100
คันไปหน้าคอกนี่
กิโลคือเก่าครับ
โอ้ราคานี่ส่งให้100กิโลแต่ว่าหน้าคอก
คันเอาหน้าคอกเอาจัก 7,500 17,500 ครับผม
17,500ธนาคอกไปหาพ่อสอนใดพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปหาพ่อสอนอยู่จักมือ
ครับผม
อยู่คอกเพิ่นมีแต่ควายงามๆควายแปลกพี่น้อง
หางเพิ่นก็เลิก ยาวดีครับตัวนี้
เนาะ พ่วงหางดีเนาะพ่วงหางดี
นุ่มเพิ่นลงแล้วได้จริงๆแล้วว่าน่าจะถึง2
โอ้
เดือนครับ
โอ้นมกะลงแล้วพี่น้อง
ท้องแรกเพิ่นพร้อมครับ
ท้องแรกพร้อมสาวท้องแรกสายแคระพี่น้อง19,500ธนาคอก17,500 ตัวนี้ธนาคอกนี่ 99 9,900ตอนนี้พี่น้องบ่พอหมื่นพ่อสอน
ครับผม ครับ โง่ครับตัวนี้ก็ได้
เชื่องเชื่องหูหูเนาะ
ปล่อยเลยอยู่เฮือนบ่ได้ผูกเชือกจักตัว้
โอ้ โอ พี่น้องควายเพิ่น หายาก <laughs> อ้าวขออนุญาตบาทนี่พ่อสอน
093ครับ
093
018
018
6199ครับผม
6199
สอนมุกดาหารคือเก่าครับผม
สอนมุกดาหารคือเก่าทบทวนอีกกันนะเบอร์โทร
ครับ 093ครับ018 6199ครับผม
พี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองมื้อนี้เพิ่นได้ของดีมา
ครับ
ฝากพี่ต้อนน้องทั้งสองตัวเลยพี่น้อง
ตอนแรกว่าสิบ่ได้มาก็เลยบ่ได้อาบน้ำอาบหยังให้เพิ่นเลยปกติ
โอ้ โอ้
งาม
งามเนาะ
ครับผมเขาเหลื่อมพักเลยล่ะ
งามอีหลีอันนี้เพิ่นมาแบบฉุกเฉินเพิ่นมาแบบฉุกเฉิน
ธรรมชาติเพิ่นเลยครับ ครับผม
เอาโอเคเลยขอบคุณหลายๆหมาเด้อพ่อสอนเด้อ
ครับ
อันคันพาพี่พาน้องไปชมอยู่คอกสะดวกเนาะพ่อสอนเนาะ
ครับผม
สิโทรหาประสานหาอีกเทื่อนึง
ครับผม
คันสิพาไปเบิ่งคอกเพิ่นเพราะว่า คอกเพิ่นนี่มีแต่ควายแปลกๆเด้พี่น้องพ่อสอนควายแปลกเพิ่นได้มาโอเคขอบคุณหลายๆมาครับผมให้ได้ขายทั้งสองตัวครับผม สองตัวอ้าวมาหาห้อยเอกบาทนี่ พระเอกเฮาได้รูปรอมาคือเจ้าของเลย รอเนาะ บัก ผู้รอเบิ่งถ่ายเพิ่นตนโตเพิ่นพี่น้อง อุ้ยสุดยอดพี่น้อง เขาเปิดกว้างดีต้นโตดีดีพี่น้องถ่ายเพิ่นพี่น้องหางดีสุดยอดสุดยอดของเพิ่นพี่น้องอุ้ย ของห้อยเอกได้มาเปิดเท่าใดห้อยเอก เฮ้ย ปาดบ่น่าเสือพี่น้องควายผู้งามเด้อพี่น้องเอาไปเป็นพ่อค่ายพ่อฟันนำ25เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอุ้ยห้อยเอกได้มา เป็นตาสื่อหางงามต้นโตดียาวอาลาดเขาเนะเปิดกว้างดีครับพี่น้องนารอ สุดยอดเลยอ้าวห้อยเอกขออนุญาตเบอร์โทร089 718 5065ควายงามควายรอของห้อยเอกพี่น้อง25เพิ่นเปิดไว้เป็นตาสื่อของเพิ่นพี่น้องสูงประมาณ135บวกเลยเนาะห้อยเอกเนาะอ้าวขอบคุณหลายๆหมาห้อยเอกมันหมาเด้อครับผม มาห้อยวุฒิ ขออนุญาตห้อยวุฒิบาดนี้ เปิดเท่าไหร่ห้อยวุฒิ285บื้ยแม่บักใหญ่ของห้อยวุฒิ285ต้นตัวดีเฮ้ยโอ้ เว้ย อุ้ยควายแปลกอีกแล้วของห้อยวุฒิแปลกอีกแล้ว มันมาแปลก พอเบี้ยวมาเบิ่งกันนะมันเป็นยังไง <laughs> โอ้มีสองซื่อๆนี่พี่น้องควายแปลกมีสองนมเพิ่นว่าพี่น้อง มีสองนมเพิ่นว่า โอ้มีสองนมเพิ่นว่าพี่น้องเบิ่งว่าท่านเห็นได้พี่น้องอ้าวเบิ่ง
รับสภาพได้ก็
รับสภาพได้จังเอาพี่น้อง285ราคาถึกๆสูง142ความสูงเพิ่นเอ้ย285 แต่ว่ามีสองนมคือคนเพิ่นว่า เอาไปเลี้ยงเป็นมงคลก็ได้โอ้สุดยอดรับสภาพจึงเอาเพิ่นว่าเพิ่นบอกตำหนิพร้อมเรียบร้อยแต่ว่าใหญ่พี่น้อง คันได้ลูกนี่จักสิวางได้เด้ควายตัวนี้ลูกคือสีงามครับแม่สาวอยู่เลยพี่น้อง
แม่สาวครับ
พร้อมผสมเลยเรียบร้อยโอ้ยงามครับอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรให้บุตร
093ครับ
093
060
060
4732
4732พี่น้องผู้ใดสนใจกับฝ่าวโทรมาต่อรองเพิ่นได้เอ้ามันมาเด้อหอยวุฒขอบคุณหลายๆครับผม ว่าสิลงปกก็อวยตะข่างให้หอยวุฒก็ได้ <laughs> อวยตาที่ข่างให้ เอาลงล่ะลงล่ะ อ่ะ สายแค่บ่ลูก อุ้ยป้าท้องแล้ว8 เดือนสายแค่เพิ่น อุ้ยได้มาแต่ละครั้งนี่มีแต่งามๆแปลกๆท้องแล้วพี่น้องนี่ตัวนี้8 เดือนแล้วพี่น้องสายแกะเพิ่นป้าโธ่ สูงประมาณ110กว่า110กว่าสายแคระเพิ่น บ่แม่นควายน้อยเด้พี่น้องอย่าว่าควายน้อยเด้อควายใหญ่แต่ว่ามันแคระพี่น้องท้อง8 เดือนรับประกันท้องพร้อมเปิดเท่าใดลูก22เพิ่นเปิดไว้ 22,000 ในราคาควายแคระท้องแล้ว8 เดือนใกล้สอก1ตัว2หัวใจเพิ่นว่า22เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอุ้ยควายเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องท้องแล้วเด้พี่น้องนี่ท้องแล้วท้องอ่างลางแล้วพี่น้องพูดน่ะ ใกล้ออกแล้วเนาะ ลูกดิ้นดุกๆอยู่เพิ่นว่าห้อยแหกเพิ่นว่าอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรลูก065 215 4423พี่น้องเพิ่นมาจากบ้านร่องน้ำคุณตะการพืชผลได้ควายแค่มามื้อนี้พี่น้อง2 2ต่อได้ตะกังเว้นก็ขึ้นมันเป็นหยัง <laughs> ว้ายโตได้ตะกังเว้น คันกลางคืนเมียอยู่นำอ่ะเมียก็สิต่อคือกันนั่นตัวเนาะ <laughs> โอเค บ่เชื่อดอกว่ามีเมียอ้าวขอบคุณหลายๆหมันมาเบิ่งพระเอกบ้านเอ้า สาวหน่อยบ่
พ่อพัน
พ่อพันธุ์ <laughs> โอ้ยอีหล่ะหน้าสวยพ่อพันธุ์ โอ้ยพี่น้องสายใดห้อยแฮกฮู้บ่
จักสายยังครับ
จักสายหยังหน้ารอหน้ารอ ต้นโตดีสีสันดีพี่น้องโอ้เนาะผิวดีเนาะเอาไปเลี้ยงเป็นพ่อคอกพ่อขายพ่อพันธุ์ใดเพิ่นว่า127 128ได้เด้อพี่น้องความสูงเพิ่นพูดล่ะ เปิดเท่าไหร่ห้อยแฮก 15,400 14,500อุ้ยสูงได้ควายน้อยตัวนี้พี่น้องมาเบิ่งทั้งข้างจึงฮู้ว่าสูงพี่น้องพูดล่ะ งามสีสันดีดีพี่น้อง 14,500 เพิ่นเปิดไว้ <laughs> อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรหอยแหกก่อน 062 485 4970หอยแหกเพิ่นใดปักผู้น้อยรอๆงามๆมาฝากพี่ตอนน้อง10เท่าไหร่ก่อน14 15,400พี่น้อง 15,400เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดมันหมาเด้อหอยแหกขอบคุณหลายๆครับผม ตัวนี้เปิดจักบาทครับ
เปิด5,500ลูก 25,500
25,500
ครับ 25,500
เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ก็ยังได้เด้เนาะต้นโตดี
ครับครับครับได้
ต้นโตดีได้พี่น้อง
ครับครับ
อันเขาจัดการใส่เพิ่นซะบ่
จัดการได้เพิ่นให้ 4,500มันบ่ได้กันขาดอยู่เสียว้ 5,000มันขาดอยู่500
โอ้ โอ 500
ครับ
โอ้ห้อยเวียดบ่หรือห้อยลาวเฮา
ลาวโอ้ยหอยเวียดครับ
ห้อยเวียดเนาะห้อยเวียดห้อยเวียดเพิ่นบ่ขึ้นให้
ครับ
แต่ว่าจักหน่อยเพิ่นก็สิมาเอาดอกใกล้ตลาดสิวายเพิ่นก็มาดอก
เนาะ แมนแมนแมน
เพราะว่าเพิ่นมักแล้วถือว่าเพิ่นมักแล้วล่ะ
ครับ
โอเคเลย
ครับ
อยากได้ 2555 255เพิ่นฮอดตาให้
55 บ้านนี้เพิ่นให้2 4 5ขาดเสียวนะเพิ่นรถให้อยู่
245 อ้าวขาดกันอยู่นิดนึง 25โอเคใกล้สิได้กันแล้วเนาะ
ครับครับ
อ้าว เพิ่นมาจากไสพอ
พนมไพร
พนมไพรร้อยเอ็ดเฮา
ครับ
เพิ่นอยากได้255เด้พี่น้องผู้ใดสนใจทางบ้านเฮาโทรมาต่อรองเอาก่อนห้อยเวียดก็ได้เอาไปต่อยอดได้เลยเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้ได้ควายแนวนี่
ครับ ครับ
มันต้นโตดีเนื้อหนังดี
พ่ออะไร
ลูกมีเรามีก่อข้อก็ได้ต้นโตก็ได้เนื้อหนังก็ได้เอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
081
081
938
938
7632
7632เพิ่นมาจากพนมไพรผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมันอ่ะว่าเบิ่ง
เท่าไหร่ 55 25,500
ให้เท่าไหร่
ให้เท่าไหร่
ให้เท่าไหร่ลองดู
<laughs> ขอบคุณครับขายไม่ได้
ขยับขึ้นให้หน่อย
ไม่ได้เอากลับบ้าน
โอ
ครับ
้
ครับ
โอ้เพื่อมาให้หน่อยไปเรื่อย
จากสวยมาให้หน่อยไปเรื่อย
ช่วยมาให้หน่อยไปเลย
ถ้าเศร้าให้หลายสวยมาให้หน่อย
เดี๋ยวเพิ่นก็สิให้ดอก
ครับบ่ไปหยังบ่ไปหยัง
อย่าไปหาขางควายเพิ่นเด้ <laughs> ดีแล้วเนาะใครก็เพิ่นบ่มาเบิ่งเพิ่นน่ะ
เพิ่นให้ดีแล้ว ครับขอบคุณครับ
เพิ่นให้เท่าไหร่ก็3ล่ะโอ้ <laughs> อ่ะ ย่างต่อโอ้มาเบิ่งควายหน่อย ทาง ย่างต่อ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ บาทพี่น้องโอ้ยมาเบิ่งควายเขาตัวนี้จักบาทหน่อยนี่ เบิ่งควาย แคะพี่น้องควายแคะควายหน่อย เปิดจักบาทครับตัวนี้ ครับ
เปิดไว้13,000ครับ
โอ้ย13ไปหน่อยเพิ่นเปิดไว้13ควายแคะนี่พี่น้องควายแคะ ควายแคะพี่น้อง13เพิ่นเปิดไว้13,000ควายแม่เอาไปเป็นแม่พันธุ์ใส่พอแคะพัฒนาให้เป็นควายแคะ ตัวนี้บ่พอร้อยเส้นเดี๋ยวนี้พี่น้อง90กว่าน่าจะได้90กว่าเอาไปใส่เจ้าข้าวเหนียว หรือพอพันธุ์แคะอยู่น้ำบ้านถ้าแคะพัฒนาให้มันเตี้ยลงแห้งเตี้ยแห้งแพงเลยเนาะควายแห้งเตี้ยแห้งแพง13มันเปิดไว้พี่น้องอุ้ยเบิ่งหน้าตาต้นตัวหน้าได้เลยเด้นี่หน้าควายแคะได้เลยพี่น้อง ว่าแม่นใกล้สีทองแล้วบ่
ใกล้สิสมแล้วครับ
ใกล้สีสมแล้วเพิ่นว่าพี่น้องโอ้ย13มันเปิดไว้ ใกล้สีผสมแล้วเพิ่นว่าพี่น้องสูงบ่พอร้อยเส้นเด้พี่น้องเนี่ยบ่พอเมตรสูงบ่เมตรใกล้สีผสมแล้วพี่น้องอ่ะ ได้แควครบล่ะ
น้อยก็ล้นแล้ว
จังหน่อยก็เลยเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
093
093
025
025
6262
6262พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับผู้ใดควายแคระเอาไปใส่พอดังๆแห้งน้อยแห้งแพงเพิ่นว่าตัวละ8 ล้านก็เห็นมาแล้วควายแคระนี่ โอ้เอาไปใส่พอพันแคระได้สบายเลยออกมาจักสิว่าหยังแล้วบาดนี้ลูกเนาะโอเคเอามันหมานครับผม อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายแม่สาวน้อยจักบาทครับนี่
1,500 ครับ
10,000 กับ 500พี่น้องแม่สาวน้อย 10,000 กับ 500สีดีดีสีสันดีดีพี่น้องแม่สาวหน่อยๆต้นโตดีครับแข้งขาดีดีเบิดพี่น้องแต่ว่ายังหน่อยอยู่10,000 กับ 500พี่น้องราคาควายน้อยตัวนี้พี่น้องเบิ่งพี่น้องแข้งขาต้นโต10,000 กับ 500เป็นตาซื้อของเพิ่นเป็นตาเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มสูงเพิ่ง100กว่าๆนิดๆนี่แหละพี่น้องเนาะ10,000 กับ 500เนาะโอ้ราคาพี่น้องเป็นตาต่อรองเพิ่นมาจากไสครับ
มาจากไทยเจริญครับ
ไทยเจริญยโสธรเฮาขออนุญาตเบอร์โทรครับ
064
064
0587
0587โอ้ 1 160ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้พี่น้อง10,000
160
กับ 500แม่สาวน้อยงามๆสีสันดีๆพี่น้องอ่ะเบิ่งเอา ขอบคุณหลายๆครับผมมันมานครับผม ขออนุญาตถ่ายถ้ำครับเปิดจักบาทครับผม 30,000เนี่ยพี่น้องเขาเลยเขาสเปคเลยพี่น้องเพิ่นว่า ควายผู้โค้งแน่ไต่ซีตัวนี้30,000ซื่อๆพี่น้องสูงอยู่ประมาณ140ได้ความสูงพี่น้องเขาบักใหญ่พี่น้องตัวปลาคอข้อปลาเข็งแต่ว่าอยากขาดน้ำเลี้ยงนิดนึง30,000ซื่อๆเนาะลูกเนาะ ควายเอาไปเป็นคุ้มฝูงพอคุ้มฝูง มี FC เพิ่นคอมเมนต์มาว่าหาปลาขู่โตซีไต่ซีให้แน่อันนี้30,000เนาะไต่ซีเอาไปเป็นพอคุ้มฝูงได้เด้พี่น้องตัวนี้แม่พออยากโค้งแน่จักหน่อยบ่ทันเต็มปานใดเนาะ30,000เปิดไว้มาจากไสลูก
ตาไทยเจริญ
ไทยเจริญยโสธรเฮาพี่น้อง30,000เด้พี่น้องตัวนี้เป็นตาซื้อของเพิ่นพี่น้องเอาไปคุ้มฝูงได้เพราะว่าความสูงได้ต้นโตได้ข้อได้ อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรลูก
094
094
063
063
1137
1137พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้ FC ที่ฝากถ่ายทำพอพันธุ์ให้แนวสั่นตัวนี้ตอบโจทย์ได้เพิ่นว่าโอเคเลยขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานครับผม อุ้ยรอของเพิ่นอีหลีหอยเว้นปาด
ตัวนี้ครับ
ลูกชายผู้ใด
ตัวนี้ลูกเจ้าสั้นครับ
ลูกเจ้าสั้นพี่น้องลูกเจ้าสั้นเบ้ยเบิ่งแข้งขาตนตัว
ตัวนี้ลูกเจ้าสั้น
3เส้นอ่องข้อเพิ่นพี่น้องหน้าตารอขนาดหน้าหมอท้องสูงเท่าใด140ได้เนาะ
140บวกลบครับ
140บวกลบตนโตดีดีพี่น้องของหอยเว้นผู้ใด
ปี 3เดือนครับนี่
13เดือนป้าปี 3เดือนพี่น้องปี3เดือน
ปี 3 เดือน
ผู้วาวซาตะการผู้วาวซาตะการ โอ้ยพี่น้อง สายประกวดได้เด้พี่น้องเนาะ สายประกวดได้เด้เบื้องหลังเพิ่นข้อเพิ่นตนโตเพิ่นยาวอาลาดเปิดเท่าใดหอยเว้นนี่
ตัวนี้เปิด 38,500 ครับเบาๆ
38,500โอ้ยถือของเพิ่นนี่พี่น้อง38,500 บักผูหน่อยแต่ว่าใหญ่พี่น้องงามสายดังพร้อมอุ้ยสุดยอดสุดยอดอ้าวทบทวนเบอร์โทร
093
093
329
329
3601 ครับ
3601พี่น้องห้อยเวนิตการพืชผลบุราชธานีเอาไปเป็นพอคอกพอข่ายพอพันธุ์
เอาตัวนี้เพศแมวครับดีครับตัวนี้ ท้องมันถือครับแข้งขาดีเล็บ
ว่าแต่ปีกว่าๆแข้งขาดีเบิดสีสันดีเบิดพี่น้องพูดน่ะ
ท้ายแห้งงามครับ
ถ่ายแห้งงามเพิ่นว่ามาเบิ่งถ่ายให้โอ้ถ่ายบักนาวตัดพี่น้องงามของเพิ่นอีหลีพี่น้องโอ้ยพูดน่ะ งามของเพิ่นอีหลีอันนี้ก็285ราคามาโพดแต่มื้อนี้ห้อยเวนิต ห้อยเวนิตควายถือตัวมื้อนี้ <laughs> หักแพงจึงแบ่งปันเนาะห้อยเวนิตเนาะโอเค
ครับอาศัยว่าหักแข้งแบ่งปัน
โอเคขอบคุณหลายๆหมานเด้อ
ครับขอบคุณครับ
บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก็น้องพี่น้องเนาะพบกันคลิปหน้าขอให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวและควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนีเบิดน้ำกันสวัสดีครับ